อันแน่ทุกคนมีใครงงการทำ quest ใหม่ไหมเอ่ย ไม่ต้องงงกันครับผมเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟัง อันแรกเลยเรากดมาที่นี่ใช่ไหม E เพื่อทำการคุยแล้วก็กดตัวที่ สอง เพื่อทำการดูว่ามี quest อะไรบ้างที่เราควรจะทำสิ่งแรกเลยนะครับผมมีคนเข้าใจผิดกันหลายคนมากเลยว่าการทำ quest นั้นต้องเอาไข่มาให้มัน หนึ่ง อัน แล้วก็เอา seed อันนี้มาให้มัน ยี่สิบห้า อัน แล้วก็เอากล่องอันนี้มาให้มันอีก ห้า อัน ซึ่งวิธีการทำนี้ผมบอกเลยครับ เป็นชาติหน้าก็ยังไม่เสร็จหรอกครับผม เพราะว่าการที่เรานั้นจะได้ไข่มา หนึ่ง อันเราต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อถ้าได้ไข่ หนึ่ง อันของอีเวนต์ใหม่ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆ และใช้สมองอันน้อยนิดของเราในการอ่านเล็กน้อยก็คือ มันจะมีคำที่บอกว่า Harvest Five Dragon Fruit และ stream กูเออไปแล้วรอบหนึ่งกูลืมอ่าน นั่นแหละครับทุกคน นั่นแหละครับทุกคน เราก็ควรที่จะต้องอ่านภาษาอังกฤษกันด้วยนะครับผม อันแรกเลยมันบอกว่า Harvest Five Dragon Fruit ก็คือ Harvest ก็คือการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวอะไร Dragon Fruit นั่นแหละครับผมไม่บอกต่อเนาะ ต่อไปก็ Harvest ยี่สิบห้า Apple นะต่อไปนี่ก็เป็นการ craft หนึ่ง Lightning Rod อ่า ซึ่งผมกำลัง craft อยู่นะครับผม ก็ประมาณนั้นเลยนะครับผม quest ไหนที่เด้งขึ้นมา ถ้าแปลภาษาอังกฤษไม่ออก Google Translate บอกอยู่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับผม ลืมนะครับ อ่านอังกฤษเยอะๆ